ดังนั้นค่ะสิ่งที่จะต้องทำก็คือหลีกเลี่ยงในส่วนของอาหารที่จะทำให้เกิดลมเกิดแก๊สไม่ว่าจะเป็นประเภทถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วเปลือกแข็งไม่ว่าจะเป็นนมจากสัตว์นะคะนมจากถั่วน้ำมันอาหารเปรี้ยวอาหารเผ็ดอาหารรสจัด เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะค่ะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยค่ะมันจะนำพาให้โรคต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาไปจากเดิมแค่อาหารไม่ย่อยจากเดิมแค่ท้องอืดท้องเฟ้อซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องกินยานะคะถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะเพียงแค่กินยาหอม กินยา ขมนะคะเพื่อที่จะลุกเอาของเสียออกแล้วก็บางครั้งก็กินยาเขียวบ้างสลับกันเพราะว่ายาเขียวเขาจะมีคุณสมบัติเป็นยาฤทธิ์เย็นนะคะแล้วก็จะกล่อมตับดับพิษได้ด้วย ยาพื้นบ้านยาสามัญประจำบ้านแบบนี้แหละค่ะเบื้องต้นอาการแบบนี้ นะคะก็เพียงแค่ดูแลด้วยยาสามัญประจำบ้านพื้นฐานก็พอแล้วไม่ว่าจะเป็นยาหอมดูแลเรื่องของลมนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยธรณีสันฑฆาต หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อธรณีสันฑฆาตนะคะทั้งที่ธรณีสันฑฆาตเป็นยาสามัญประจำบ้าน แล้วก็เป็นยาตำรับค่ะสามารถที่จะดูแลเรื่องของปัญหาระบบขับถ่ายที่ไม่เป็นปกติแบบนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกระษัยหรือจะเป็นเถาดาดก็ตามแต่ปริมาณการทานค่ะก็จะต้องดูตาม ธาตุของแต่ละท่านว่ามีธาตุอ่อนหรือธาตุแข็งอย่างไรปริมาณการทานก็ดูได้ที่ข้างหลังขวด แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือโทรศัพท์มาค่ะโทรมาปรึกษากันนะคะเพื่อดิฉันจะได้ช่วยดูให้ว่าด้วยอาการของคุณเนี่ยควรจะทานหรือไม่หรือว่าควรจะทานในปริมาณมากน้อยแค่ไหนโทรมาปรึกษาได้นะคะแอดไลน์แล้วก็ปรึกษากันดังนั้นค่ะจะเห็นได้ว่าธรณีสันฑฆาตเนี่ยค่ะเขาจะช่วยดูแลเรื่องของเถาดานกระษัยขับถ่าย ไม่ดีหรือว่ามีลมในช่องท้องเพราะว่าเขาจะช่วยดูแลทั้งหมดนี้ในขณะเดียวกันค่ะก็จะมียาสามัญประจำบ้านอื่นๆที่ควรจะต้องมีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นยาหอมยาธาตุเช่นยาธาตุอบเชย ค่ะแล้วก็ยาหม่องเป็นต้น ถ้าเผื่อว่าเรามีการเตรียม ยาพื้นฐานแบบนี้ไว้นะคะก็วางใจได้ว่าอาการพื้นฐานแบบนี้ค่ะมันจะไม่พัฒนามากขึ้น บางครั้งการที่เรามีปัญหาอะไรเนี่ยค่ะแล้วเราสังเกตมันสังเกตตัวเองแล้วก็ดูแลแต่เบื้องต้นเนี่ยมันก็จะทำให้อาการไม่พัฒนารุนแรงเกินไปแล้วก็สามารถหายได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลานานแล้วก็การกินยาก็กินเพียงแค่ให้ดีขึ้นเมื่อดีขึ้นแล้วก็หยุดแต่ที่สำคัญค่ะนะคะที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของ พฤติกรรมก่อโรคค่ะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าขับถ่ายไม่หมด ดังนั้นเราต้องรู้ว่าอาหารที่เรากินค่ะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารมันๆอาหารรสจัดบ้าง แล้วก็ดูแลระบบขับถ่ายให้ขับถ่ายได้เป็นปกติ ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยสอบถามนะคะ ก็ที่คำถามไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันมาตอบให้ ถ้าหากท่านใดที่ต้องการที่จะปรึกษาเป็นการส่วนตัวโทรศัพท์ add ไลน์มาค่ะ แล้วเราจะพูดคุยกันโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะดิฉันยินดีให้คำปรึกษา แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ